เช้านี้นำคลิปใส่บาตรมาให้นะคะ เช้านี้เราก็ทำจิตใจให้สงบก่อนที่จะไปทำงานเริ่มวันใหม่ๆนะคะ แล้วก็มีการทำบุญใส่บาตรกันนะคะ และนี่คือช่วงที่แม่ไปบวชนะคะ 7 วัน ได้อุทิศส่วนกุศลเผื่อทุกคนค่ะ
ให้ น้ำตามันรอ
ให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยค่ะ การฝึกร้องเพลงตามภาษานะคะ
มานาเธอเนาะ
เสียงน่ารักน่ารักของพี่ธีเขากับคุณน้าค่ะ
ทึกข้อสอบ
ทดสอบ
เกิดมาเธอสดใส
เกิดมาต้องชดใช้กรรม
กำอือแตก
เพลงที่สองพอดีหนึ่งสองสาม
แม่พอดีพอดีพอดี
แบบพอดี พอดีพอดี
สุขจังลงทองทางอะไร
สุขจังรงทงทางเมื่อไหร
อยู่ตรงนี้แค่เอามาใช้กันนะเขามีความสุข
อยู่ตรงนี้ กัน ความสุข
แม่พอดีพอดีพอดี
แบบพอดีพอดีพอดี ร่ำรวยความสุข
ความสุข ดันมือจัน
คือกัน
สีนี้ที่อยู่ เขาเป็นนางใจ ไม่มีนางจน จิตเตก
I'ma dance till my feet hurt. Body move like reverse. Do it like it's rehearsed. Tell them like they rebirth.
วันนี้เราจะมาทำลายยาสี ท่ากัน
Know that they go crazy.
ท่าที่หนึ่ง
Know I'm on your mind. Body look amazing. Body look amazing. Know I'm looking good. Stepping out the big way. We made it out the hood. Made it out them hard times. Made it out the struggle. Pop out on a Friday, blew a bag like it's nothing. Finally made it out the group chat. Good to see my girls doing good. Big facts. It's a Friday night. It's a Friday night. Ain't no telling where we headed. It's a vibe night. It's a Friday night. It's a Friday night. Ain't no telling where we headed. It's a vibe night. Where you wanna go? What you wanna do? Blow it back, kinda in a spinning move. Where you wanna go? What you wanna do? Blow it back, kinda in a spinning move. Vibing thing.